สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพบกันเป็นคลิปที่สอง นะครับของเย็นวันนี้นะนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อ Mazda สองนะครับ Sky Active นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปดีเซลนะครับเป็นลายเขากวางนะครับเป็นล้อติดรถปี สองพันสิบสี่ เป็นต้นไป นะครับตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าก็เป็นหนึ่งตัวนะครับที่ได้รับความนิยมเพราะว่าเป็นล้อลายที่เปิดตัวกับ Mazda สอง Sky นะครับคือเปลี่ยน model change เลยนะจากรุ่น Elegant มาเป็น Sky Active นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับสเปคเป็นยังไง นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้ นะครับมีตามาด้าอยู่ นะครับชัดเจนนะนะครับแล้วก็เป็นล้อขอบสิบหก กว้างห้านิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สี่สิบ นะครับออฟเซ็ตสี่สิบนะ นะครับสวยงามนะครับชัดเจนนะ นะครับตัวนี้ สเปคนะครับข้อมูลทางเทคนิคนะครับตรงนี้นะครับก็คือสเปครูน็อตสี่รูหนึ่งร้อย นะครับหรือสิบเซนหนึ่งร้อยมิลนั่นเองนะครับเพราะนั้นคุณสามารถใส่กับรถ Mazda สองรุ่นก่อนได้นะครับแต่สเปคยางถ้าเอาไปใส่ตัว Elegant เนี่ยจะต้องลดสเปคยางลง นะครับเพราะว่าสเปคยางมันจะต้องใส่หนึ่งแปดห้า ห้าห้านะครับไม่เกินนี้นะครับซึ่ง Sky Active จะใหญ่กว่านิดนึงแต่เอาล้อไปใส่ได้แค่เปลี่ยนสเปคยางนะครับสนใจสอบถามมาได้นะยกชุดราคาไม่แพงนะครับ หน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมแต่คลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ